จะมาเฮ็ดเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้าสูตรอีสานแซ่บนัว ในคลิปนี้แม่หงก็จะมาบอกเคล็ดลับการล้างปลาดุกบ่ให้มีกลิ่นคาว แต่ก่อนที่จะไปเบิ่งวิธีทำก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์คลิปไว้นำเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องครัวแม่หงนำเด้อจ้ามื้อนี้เราจะใช้ปลาดุกสามตัวเราซื้อมาจากตลาดให้พ่อค้าเพิ่นคั่วให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะนำเกลือมาล้างปลาดุกล้างคราบเมือกคราบคาวออก แม่หงก็จะใช้เกลือประมาณหนึ่งกำมือถูๆ แม่หงก็จะถูไปให้ทั่วหมดทั้งสามตัวเนาะ หลังจากนั้นเราก็เปิดน้ำใส่เพื่อจะล้างน้ำเกลือล้างคราบเมือกออก หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำเกลือทิ่ม แล้วเราก็เปิดน้ำล้างอีกรอบนึง ขั้นตอนนี้แม่หงก็จะนำสารส้มมาแกว่งใส่ในน้ำนำเนาะเพื่อจะมาล้างเมือกปลาดุก สูตรนี้ล้างปลาดุกสะอาดแน่นอนพี่น้อง ผิวปลาดุกมันก็จะเป็นฝืดๆบ่ลื่นบ่มีเมือกเลยพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะล้างหลายๆรอบให้สะอาดอีกทีนึงเนาะ หลังจากที่เราล้างปลาดุกจนสะอาดดีแล้วเราก็มาสังเกตเบิ่งผิวปลาดุก มันจะบ่ลื่นเลย มันจะเป็นฝืดๆ ต่อไปเราก็จะนำน้ำใส่หม้อสามร้อยมิลลิลิตรมาตั้งไฟรอให้น้ำเดือด พอน้ำเริ่มเดือดเราก็จะนำปลาร้าทั้งน้ำทั้งตอนใส่ลงไปต้ม ประมาณหนึ่งทัพพีเราก็จะต้มจนปลาร้ามันเปื่อยจนหมดเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ ต่อไปเราก็จะนำน้ำใส่หม้อประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตรใส่ลงไปแล้วก็เปิดแก๊ส แล้วเราก็นำน้ำต้มปลาร้าที่เราต้มไว้มากรองด้วยกระชอนตาที่กรองเทลงไปหมดเลย รอให้น้ำเดือด ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็จะนำตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปต้มเราก็จะต้มให้กลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดออกสักพักหนึ่ง พอกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดออกกลิ่นหอม เราก็จะตักออก สูตรนี้น้ำปลาร้าเราจะมีความหอมบ่มีกลิ่นคาวบ่มีกลิ่นปลาแดกแห้งเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วพอน้ำเดือดปุดๆขึ้นมาอีกรอบนึงเราก็จะนำปลาดุกใส่ลงไปต้ม น้ำที่เราต้มเราก็กะปริมาณกะว่าให้ท่วมปลาดุกเด้อพี่น้อง ใส่พริกอ่อนใส่ลงไป จะนำฝาปิดหม้อมาปิดไว้ต้มไปสักพักหนึ่งกะว่าปลาดุกของเรามันเริ่มสุกเนื้อเริ่มแตกเราก็มาเปิดเบิ่งแล้วเราก็มาปรุงด้วยผงนัว ตามด้วยรสดี แล้วเราก็ชิมเบิ่งรสชาติ รสชาติแซ่บนัวถูกใจแล้ว แค่นี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเติมพริกป่นลงไปอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าครึ่งช้อนโต๊ะ ความเผ็ดนี่ใส่ตามชอบ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีหอมแดงซอยใส่ลงไปเพิ่มความหอม เสร็จแล้วพี่น้องปลาดุกต้มน้ำปลาร้าของเรากินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆก็แซ่บพี่น้อง แนะนำลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า สูตรนี้สามารถเฮ็ดกินเฮ็ดขายได้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปเมนูต่อไปจ้า สวัสดีจ้า